เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม ENDzk TV นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม MiniWorld Block Art อีกแล้วนะครับ ก็ รอบนี้นะครับผมก็มาเล่นคนเดียวนะครับ ก็ จะมาลองเล่นทำภารกิจ แล้วก็สร้างบ้านนะครับ ก็ไม่รู้จะทำได้ไหม ก็ลองกันหน่อยแล้วกัน โอเค ตัดไม้ เดี๋ยว ขั้นแรกใส่ชุดกันดิ ใส่ โอเค ใส่ โอเค อ่ะ ขั้นแรกก็ตัดไม้กัน โอเคครับ หลังจากที่ผมตัดไม้ได้สักพักนะครับ ก็ได้ไม้มา 22 ชิ้นนะครับ ก็ มา ขั้นแรกเราก็มาทำภารกิจกันก่อน สร้างโต๊ะคราฟ โห ได้ไม้ เยอะอยู่ เยอะอยู่ แปลเป็นไม้สำเร็จรูปทั้งหมดเลย โอเค โต๊ะคราฟหนึ่ง อ้าว ไม่ได้เหรอ คราฟใหม่ เราก็จะคราฟเป็นโต๊ะคราฟหนึ่ง ภารกิจแรกสำเร็จแล้วนะครับ ก็ภารกิจต่อไปเราก็จะได้ต้องเอา pickaxe ค้อน แล้วก็ อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย จอบเหรอ อะไรสักอย่างที่ทำ โอเคครับ ก็ สำหรับภารกิจในวันนี้เราก็จะทำจนถึงฐานนะครับ ก็ โอเค พอเราได้โต๊ะคราฟมาแล้วก็ วาง เข้าไปก็ ส่วนอาวุธเหรอ อาวุธต้องใช้อะไรบ้างอะ ค้อนอะ ตรงค้อนอะ โอเค pickaxe อีเตอร์ ส่วนผมชอบเรียกว่า pickaxe มากกว่านะ แล้วก็ที่พรวนดิน โอเค อะไรไม่รู้อะ แต่เรียกว่าที่พรวนดินกันแล้วกัน สิ่งต่อไปที่เราต้องทำคืออะไรอะ แล้วอาวุธมันสร้างไงอะ อ่ะ ก็ไม่ยากนี่นะ ไปดูที่ภารกิจดิ อ้าว ไอ้แย่ละ <laughs> เดี๋ยว ถอยไปก่อน เอ้า สร้างไงอะ ไม่ได้บอกไว้เหรอว่าสร้างไง เดี๋ยว งั้นขอลองขุดไม้ เอาไม้ก่อนนะครับ ก็สงสัยว่ามันคงจะต้องใช้ไม้แบบนี้มั้ง ภารกิจเราจะไม่สำเร็จถ้าหากเรายังทำ อะไรเนี่ยค้อนไอ้ที่ทุบหัวหมา เฮ้ย มันเรียกว่าอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง ใช่อย่างที่ผมคิดจริงด้วย สำเร็จ ไม้ทุบหัวหมา โอเค ภารกิจของเราสำเร็จไปกว่าครึ่งแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ แร่เหล็กหายากมาก ขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะล่าสัตว์สำหรับคืนนี้นะครับ ก็ อีกกี่โมงกี่ยามก็ไม่รู้อะแต่ตอนนี้รู้อย่างเดียวคือต้องฆ่าแกะ อาจจะปั๊บ อย่างนี้ โอ้โห แกะเยอะมาก ตียังไงอะ โอเค ได้แกะมา1ตัวแล้ว ต่อไปตัวที่2เราต้องสร้าง โอเค ตัวที่3 <laughs> นิ่มๆ โอเค ตอนนี้เราก็ฆ่าแกะครบ3ตัวแล้วนะครับ ก็ ที่จริงก็ไม่น่าจะต้องใช้ถึงอะ โอเค คงต้องใช้3ตัว ก็ ก่อนอื่นก็ต้องเอาอาหารไปด้วย เฮ้ยหมูวิ่งเร็วมาก โอเคได้แล้ว เฮ้ยเชอรี่ เราได้ต้นไม้มันครับ ก็เป็นกิ่งไม้กับเชอรี่ โอเค อันเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องมาหาเมล็ดพันธุ์ต่อ หายากจัง ก็ถ้าจะให้หาเมล็ดพันธุ์ได้ง่ายๆนะครับ ก็ ต้องแบบนี้แหละ โอเค หรือไม่ก็ ถ้า คุณผู้ชมมีถังน้ำนะครับ ก็สามารถ เอาน้ำมาเทแถวนี้ได้เลยนะครับ ก็มันก็จะได้เมล็ดพันธุ์มาทันทีเลยนะครับ ก็ ตรงบริเวณที่มีทุ่งหญ้านะครับ ถ้าใครไปทำบริเวณที่ไม่มีทุ่งหญ้า อย่าหาทำ เพราะมันไม่ได้ เดี๋ยวเราหาทำเลที่สร้างบ้านก่อน ขั้นแรกก็ หาหินมาก่อน เพราะภารกิจของเรายังไม่เสร็จ เฮ้ย โอเค ไม่เจอ โอเค ไม่อยากขุดดินเลยอะ โอเค ขุดดินดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ ลงไปที่ต่ำอีกนิดนึง เราจะได้ขุดน้อยลง ไม่อยากให้อีเตอร์พังเร็ว ต้องใช้มือก่อน ขั้นแรก อ๋อ ยังไม่เจอเหรอ ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ safety ก่อน ถ้าลงไปแบบตรงๆนี่อันตรายเกินไป หัวร้อนละ อันนี้น่าจะเร็วกว่า อะไรเนี่ย มันจะลึกไปไหน ฮะ What ทำไมไม่พัง โอเค ขุดต่อ โอเค เจอหินแล้วนะครับ ก็ เพื่อ safety ไว้กัน ความปลอดภัย เราต้อง safety ไม่มีอะไร โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เราต้องใช้ไม้เพิ่มนี่นะ โอเค น่าจะพอแล้วล่ะ เดี๋ยว ขึ้นตรงนี้ โอเค หลังจากที่เราได้ดินที่เราไม่ต้องการมา ขึ้น เราจะไม่ทำลายธรรมชาติ หมดแล้วเหรอ เอ้ย ช่างมันเถอะ โอเค เราต้องการไม้เพิ่ม ถ้าจำไม่ผิด แย่แล้ว จะมืดแล้ว ไม่จริง ไม่จริง คืนนี้เราจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จและปลอดภัย โอเค เก็บไม้บริเวณนี้กัน โอเคครับ คุณผู้ชมครับ รอบนี้ก็ แล่นเลย โดดไป จูไหนวะ ตอนนี้ ก็ผมก็จะมาสร้างบ้านบริเวณจุดเกิดดีกว่า โอเค จุดเกิดเราอยู่ตรงไหน เฮ้ย จะมืดแล้ว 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 โอเค จุดเกิดเราอยู่แถวนี้ นะ บริเวณนี้ โอเค โอเควางบล็อกไป 1 2 3 4 1 2 กี่บล็อกอะ ไม่รู้อะ ที่รู้ๆคือขังตัวเองไว้กัน เอา วางผิด วางผิด ไม่รู้แล้ว ต้องวางก่อน โอ้ย เดี๋ยว คนขายของ โอเค คนขายของ เราต้องป้องกันตัวเองจากภัยอันตรายทั้งปวง จับ โอเค ปึ๊บ อึ๊บ ครับเตียง ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวนะ คนหลอกดาว เออเนาะ เกมนี้ไม่ใช่เกม Minecraft นี่หว่า <laughs> โอเค ปักทอส ปักทอส โอเค ทางที่เรามาตอนแรกคือทางไหน เออช่างเถอะ ยังไง เอาละ เราจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ ก็ภารกิจของเราคือ ทำเตาผิง อ้าว เดี๋ยว สิ่งที่ไม่อยากทำเลย สร้างนี่เลย ไหนก็ขุดละ เต็มที่เลย นี่ไงหลักฟิสิกส์ เตียงลอยพื้นได้ ไม่อยากเอาเป็นพื้นสีเดียวกันกับผนังเลยอะ แต่ว่ามันต้องทำ ขั้นแรกต้องทำทุกอย่างเพื่อ โอเค ถ้าขุดตรงท็อต ท็อตก็จะหลุด พอท็อตหลุดปุ๊บก็ต้องปักท็อตใหม่ โอเค กลางคืนแล้ว ไม่มีใครทำอะไรเราได้ เราอยู่ในที่แห่งนี้ เดี๋ยวออกไปได้ด้วยอ่ะ ไปช่างเถอะ ขุดก่อน โอเค ภารกิจของเราคือ กล่องนี้ได้แล้ว โอ้โห เดี๋ยว มาตรงนี้ เราจะเอาวางข้างๆกันเลยนะครับ ก็เพราะว่ามันคือกล่องคราฟไงล่ะ สิ่งที่เราไม่จำเป็นเลย ก็คือนี่แหละ โอเค จะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหม จะได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่น่าจะได้ กดไปอีก โอเค ได้สักที โอเค ภารกิจของเราก็เสร็จสับ ภารกิจหลักของเราคือไปไหนนี่ โอ้ หัวมังกร น่าสนุกนะ หัวมังกร อ่ะ อันนี้คืออะไร ตะขอกรงเล็บ โอ้โห โทเทม เมื่อกี้อ่านผิด จะดำเนินต่อไป การผจญภัยเพิ่มเติม กำลังจะมาเร็วๆนี้ อ๋อ คือมันยังไม่มี <laughs> แต่ว่ามีแผนจะทำ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาเล่นเกมนี้คนเดียวดูนะครับ ก็หนุกดี ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าว่างก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ Mini World อีกแหละ ก็แต่ไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็วันนี้ก็มานั่งเล่นเฉยๆแหละ ไม่รู้จะทำอะไร ก็ ตอนนี้มันก็ดึกแล้ว ทั้งเกมและชีวิตจริงเนี่ย ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็พูดไปแล้ว <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ว่าแต่ภารกิจเราขาดอะไร เดี๋ยว เราพลาดตรงดาบใช่ปะ การต่อสู้ จำไม่ผิด การต่อสู้เราสามารถคราฟได้นี่นะ สวมใส่ ภารกิจแรกเราขาดดาบเหล็กไป แต่ ไม่เป็นไร เราทำภารกิจนี้แทน ก็ ไม่ผิดนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ รอบนี้รอบจริงอะหลับ